สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวมาดู ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับ คู่กับศักดิ์สุพรรณครับ <laughs> สู้เขาอนาย อย่ายอมแพ้เขานะ เราให้กำลังใจครับคูโบต้า มาประเดิมกับศักดิ์สุพรรณครับ ศักดิ์สุพรรณอยู่มุมนู้น แต่สู้เขาไอ้นาย ลุย อันนี้ไร่เท่าไหร่ไม่รู้ เกี่ยวดีเหมือนกันนี่ ใช้ได้เลยนะคูโบต้า อ๋อแน่นอนแน่นอนโอ้ลุยน้ำได้สบายครับ ไม่แพ้รถใหญ่หรอกแต่ว่าปากเขาแคบไปนิดนึง อ่าจวดเหมือนกันครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ จวดเลยลูกพี่ อย่าอายรถใหญ่เขา อ่าถึง ถึงเขาจะไม่พ่นพิษอ่าไกลๆเขาก็ค่อยๆหยอดงี้แหละ เออข้าวไม่ข้าวก็ไม่ค่อยกระเด็นเท่าไหร่นะไม่มีครับ มองดูแล้ว อ่ะ ตามไปครับ เราคุยกับคนขับได้เลย ไร่เท่าไหร่ครับ ไร่เท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อย เจ็ดร้อยโอ้ เจ็ดร้อยโอ้ สมศักดิ์ศรีหน่อยเร็วๆนั้น <laughs> เดี๋ยวสู้สู้สู้ศักดิ์สุพรรณไม่ได้ เจ็ดร้อยเลยอ่ะ ใช้ได้ดีมากเลยรถเกี่ยวตัวเล็กๆเนี่ยเจ็ดร้อยอ่ะ โอ้ ฝีมือฝีมือ ยอด โอ้นี่แหละมืออาชีพครับ มืออาชีพเป็นอย่างนี้แหละ อือ เรานึกแต่ อ่า คูโบต้าไม่เร็วขนาดนี้เลย จวดเหมือนกันครับ ดูเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย อ่าใครที่เล่นคูโบต้าครับ ไม่ต้องเสียใจครับถึงจะตัวเล็กแต่ว่า เกี่ยวได้ดีมาก มันอยู่ที่คนเกี่ยวด้วยไม่รู้ ไป รถอุ้มครับ คูโบต้าครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี ไร่ละเจ็ดร้อยครับ ลุยน้ำสบายๆ คูโบต้านี่จะจมยากนะ ถ้าถ้าจมแล้วขึ้นยาก อึดเลย ดูกันหอยเอานะ เออ ถือว่า ได้ราคาเหมือนกัน ไร่ละเจ็ดร้อย เร็วเหมือนกันนะ ถ้าเข้ายืนแบบเนี้ย หรือว่าคนเกี่ยวก็ไม่รู้ ได้ดูครับ คนขับก็ห้าสิบบาทเหมือนเดิมแหละ ไร่ละห้าสิบบาทเหมือนเดิม ยกเว้นเท่าแก่ขับเองครับ โอ้ แน่นอนไหม อย่าดูถูกคูโบต้านะ <laughs> ฝั่งนู้นก็ข้าวโพดครับ <laughs> ติดกันเลย เอา ลุยกัน ฝั่งนู้นศักดิ์พัฒนาครับอันนี้คูโบต้า ฝั่งนี้ศักดิ์สุพรรณครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดู ศักดิ์สุพรรณไทย ข้าวโพดนะ ดูรวมๆกันไปเลยครับ